สีเขียวโอ้ยสะดุด สายจม ปัดปลาเมื่อกี้ เริ่มตื่นแล้ว
ตรงนี้นะ โลกทำไมไม่มาที่นี่
ต้องต้องตรงนี้
อยู่ว่า
อยู่
อยู่ว่า
อยู่วะ
อยู่
มาแต่ยาวเนี่ย
อยู่ อ่า
อยู่เว้ย
สวยอ่ะ สวยสวย
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้โอ้ขาดเลย
ฮะ
รอแล้วยอดไม้ขาดเลยอะ ที อาร์ สามจุดห้าครับเดี๋ยวสีเขียวตัวนี้มิด
น่าขึ้นอย่างที่ไหน
โอมิดคอเลย ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวมั้งครับเอาให้ครบ ที อาร์ สามจุดห้า ครับผม เต็มเปียวันนี้ โอเคครับลุยกันต่อครับสีเขียว ที อาร์ สามจุดห้า กับผมเอกกระชลกมาลุยกันสองคนนะเก๋ครับ เดินเข้ามายัง
ไอ้ที่ตัดนี่ ตามเหยื่อนี่เลย
โอ้ยตรงนี้น้ำมันดีนี่หว่า
อืม
ตรงนี้น้ำมันดีตรงล่างน้ำตรงนั้นน้ำมันเสีย ปลานึกมาอยู่นี่
ไม่โดนฮะ
อืมแต่ตัวไม่ค่อยโตนะ
ไม่โตเข้า
โอ้ยปลากูตื่นหมดแล้วเนาะ
ตกใจปลา
โอ้ยกัดกระชาก
ไม่กัดไม่ระแวง
กัดกระชาก ส่งไม่ทัน เฮ้ยตัวโตตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ตัวโต
โดนแล้ว ย้ำเลย
เฮ้ยระวังข้างบนเดี๋ยวก็ฟูเต็มตะปูแล้ว
เฮ้ยเนี่ยปากคู่นั่นน่ะ ปั๊บ โหตาย
ที อาร์ สามห้า หมายน้ำท่วมครับโอ้ย
ไม่โดน
โอ้ตาย
ตรงนี้
น้ำมันดีตรงเนี้ย นี่เงียบๆกัด กัด ที อาร์ สามจุดห้าครับ หมายน้ำท่วมครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ที อาร์ สามจุดห้า ไทยโอเคแล้ว เยี่ยมครับ ที อาร์ ร้อนมั้งเที่ยงแล้วด้วย
กาดีตาย
หมดเวลากัดเปล่า หมดเวลากินข้าวเขาบอก พักก่อนเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
ฮะ เดี๋ยวบ่ายค่อยเอาใหม่เขาบอก
ไม่รู้
พักเที่ยงก่อน
เห็นไหมเนี่ยแหละ
แต่กัดมันกัดตั้งนานแล้วมันก็อยู่ตรงนี้แหละปลาแต่มันยังไม่กัดมันไม่เอาแล้วไง
เขากินข้าว
อืม รอรอบบ่ายอีกรอบก็ เนี่ยไม่เอาเลยตอนแรกแม่งทุกไม้ อีลูกตุบตับไปหมด
เนี่ย เนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ข้ามมาดิ ยังไงยังไง เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ ที อาร์ สามจุดห้า เขียวเหนียวซับนี่ โอเคครับเป็นช่อนนา ช่องนี้ไม่รู้กี่แต้มสักกี่แต้มแล้ว เดี๋ยวดูกันต่อครับ เยี่ยมครับ ที อาร์ สามจุดห้า ปลายเอกโทโล